สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับร้านHaThaiFishing Sukhumvit 85 นะครับเห็นสีดำฟ้าแบบนี้นี่ไม่ใช่รอกไดว่าซอติก้านะครับแต่มันคือเจ้ารอกอัดบึกสายโหดนะครับจากค่าย Next นะครับ เจ้า Next Trident นะครับเบอร์ 5,500 นะครับเบอร์ยอดนิยมเลยนะครับไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไปก็ตอนนั้นผมลงสีดำนะครับดำสปูลแต่งซิ่งนะครับก็ลูกค้าถามหาสีฟ้ากันเยอะมากนะครับอันนี้ก็ไปขอ ร้านคนรู้จักกันมานะครับได้มาแค่5ตัวนะครับ5ตัวสุดท้ายแล้วนะครับหมดนี่ผมก็ไม่มีให้แล้วนะครับเพราะว่าบริษัทเขาหมดนะครับไม่รู้จะเอาจากที่ไหนมาให้มาเดี๋ยวเราก็รีวิวกันเร็วๆแล้วกันนะครับกับสเปคคร่าวๆนะครับเพราะตัวเนี้ย ผมว่าคงไม่ต้องพูดเยอะนะครับสายตกปลาบึกนี่น่าจะเห็นผ่านตากันมาแยะอยู่แล้วนะครับ และตอนนี้สำคัญคือมันจัดโปรครับจัดโปรโคตรคุ้มเลยผมบอกได้เลยนะว่าโคตรคุ้มจริงๆนะครับกับเจ้า Next Trident นะครับเบอร์ 5,500 ตัวนี้นะครับ นี่นึกว่าถือซอติก้านะครับตัว 27,000 28,000 นะครับแต่ไม่ใช่นะครับนี่รอกงานคนไทยครับเพื่อคนไทยโดยเฉพาะนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ body อลูมิเนียมทั้งตัวนะครับแข็งแรงนะครับทนทานน้ำหนักเบาแต่ว่าจะไปบางคนบอกพี่มันก็ยังหนักอยู่แน่นอนครับเพราะรอกมันตัวใหญ่นะครับเราอย่าลืมนะครับจะเอาไปเทียบกับพวกรอกตีปลอมน้ำหนัก190 200มันคงเทียบไม่ได้เนาะก็ดูขนาดตัวรอกด้วยนะครับ โอเคแขนนะครับ เป็น CNC อลูมิเนียมทั้งชิ้นนะครับมาพร้อมกับ knob แต่งกลมนะครับจับถนัดมือแน่นอนตัวนี้เป็นกลึงทั้งชิ้นนะครับฉะนั้นไม่ต้องกลัวแขนหักแขนโยกเลยนะครับก็คืออัดเต็มที่ นะครับเป็นระบบเกลียว ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องกลัวน้ำเข้านะครับแหมบางคนก็เอาไปใช้งานพี่มันมีรูครับเดี๋ยวน้ำเข้ามันไม่ต้องห่วงครับข้างในก็มีซีลยางกันน้ำให้อยู่แล้วนะครับ นะตัวนี้ก็มีคนทำคลิปผ่ารอกไว้เยอะนะครับเพราะว่าเป็นรอกแบบ คุ้มราคานะครับสำหรับสายปลาบึกเนี่ยสายทะเลเนี่ยถือว่าเป็นรอกที่คุ้มราคานะครับคนนิยมเอาไปใช้กันเยอะมากนะครับนะบางคนเขา อยากได้ของดีนะครับในราคาประหยัดก็จัดตัวนี้ได้เลยนะครับส่วนใครมีงบอยากจะเล่นไดว่าซอติก้าตัวแท้เลยก็อยู่ที่งบประมาณเรานะครับเล่นได้เลยนะครับ 20,000 up แต่ตัวนี้ราคาไม่ถึง 3,000 บาท นะครับราคาไม่ถึง 3,000 บาทมาต่อกันนะครับตัวนี้ลูกปืน 11+1 ตลับสแตนเลสกันน้ำเค็มแน่นอนนะครับเพราะทางเมืองนอกเนี่ย เขาไว้ตกงานทะเลโดยตรงนะครับตกพวกทูน่านะครับฉลามอย่างเงี้ยนะครับคนไทยก็เอามา jigging ตกพวก dogtooth นะครับปลาทูน่า dogtooth พวก <coughs> ปลาใหญ่ๆปลาบึกอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จัดได้เลยนะครับผ้าเบรก HT100 นะครับพลังเบรก30 กิโลนะครับมาพร้อมกับระบบกันฝาตกน้ำก็เรียกว่าคุ้มมากแล้วตรงนี้แข็งครับผมกดไม่เข้าเลยดูมือ แข็งมาก นะครับแข็งจริงๆนะครับก็เรียกว่า ของแท้เป็นยังไงนะครับตัวนี้นี่ 95% ยกเว้นป้ายไดว่าตัวเดียวนะครับที่ไม่เหมือนนะครับก็ใครมองหารอก โคตรถึกโคตรทนนะครับในงบประมาณไม่เกิน 3,000 บาทเนี่ยผมมีแค่5ตัวนะครับผมจัดให้ถึงแค่สิ้นเดือนนะครับกับ5ตัวสุดท้ายเจ้า Next Trident ตัวนี้นะครับในราคา 2,990 บาทนะครับ 2,990 บาท บวกค่าส่ง EMS 50 บาททั่วประเทศไทย นะครับ ใครช้านี่ก็เสียใจด้วย เดี๋ยวผมเทียบขนาดรอกนิดนึง นี่ เทียบกับรอกเบอร์ยอดฮิตของเรานะครับ เจ้าเพนเพอร์ซุสนะครับ เบอร์ 6,000 นะครับ ขนาดก็จะเท่ากับรอกเบอร์ 5,500 ของ Next Trident นะครับ ฉะนั้น ถ้าเกิดว่าจะซื้อไปตกปลาบึกกับปลาทะเล ผมแนะนำว่าซื้อเบอร์ 5,500 นะครับ เพราะว่าเบอร์ 6,500 เนี่ยมันใหญ่มาก ผมไม่ได้เอามานะครับ เพราะว่าลูกค้าใช้น้อยจริงๆนะครับ มันเหมาะกับทางฝั่งทะเลอย่างเดียวครับ เบอร์ 6,500 นะครับ ก็จัดเบอร์นี้ให้ดีกว่านะครับ เป็นเบอร์ขายแล้วก็สีหายากนะครับ สีนี้สีหายากสวยจริงๆนะครับ โอเค ทักเข้ามาที่ Facebook Fanpage HaThaiFishing Sukhumvit 85 ได้เลยนะครับ เดี๋ยวน้องแอดมินเขาจัดการให้ นะครับ 2,990 บาทครับ ได้เฟืองสแตนเลส ได้ knob แต่ง ได้แขน CNC ได้ผ้าเบรก HT100 นะครับ ก็เรียกว่า ไม่รู้จะคุ้มยังไงได้ 12 ลูกปืนมันก็เกินคุ้มแล้วนะครับ ในราคา 2,990 บาทนะครับ เรียกว่าราคาเนี้ยซื้อไปขายได้เลย เอางี้ดีกว่านะครับ สามารถซื้อไปขายได้เลยนะครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวผมต้องลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ